ถ้าคุณเป็นแฟน Harley-Davidson ตัวจริงวันนี้เตรียมใจให้พร้อมเพราะการกลับมาของตำนานที่หลายคนคิดว่าจะไม่มีวันได้เห็นอีกครั้งกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลก New Harley-Davidson CROSSBONES ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงพร้อมคำว่า is back แบบเต็มปากและครั้งนี้ไม่ใช่แค่เอาชื่อเก่ากลับมาใช้ แต่เป็นการคืนชีพในเวอร์ชันที่ดิบ โหดและอันตรายกว่าที่เคย CROSSBONES รุ่นใหม่ยังคงจิตวิญญาณ Bobber สายโหดแบบอเมริกันแท้ล้อหน้าขนาดใหญ่โช้คหน้าสปริงแบบคลาสสิกเส้นสายตัวรถที่ต่ำยาวและดูแข็งกร้าวทุกมุมมองบอกชัดว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สำหรับทุกคน แต่มันคือรถของคนที่ต้องการความแตกต่าง และไม่แคร์สายตาใครบนท้องถนน ไฮไลท์ที่ทำให้แฟนๆช็อกจริงๆ คือขุมพลังใหม่ที่ว่ากันว่า โหดกว่าเดิมหลายระดับ เครื่องยนต์ V-Twin Generation ใหม่ถูกปรับจูนให้แรงบิดมาไวตั้งแต่รอบต่ำ เสียงเครื่องคำรามหนักแน่นดุดันและยังคงเอกลักษณ์ฮาร์เลย์แบบเต็มขั้นทุกครั้งที่บิดคันเร่งคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังดิบๆที่ส่งตรงมาจากเครื่องสู่ล้อหลังแบบไม่ปราณี แม้จะดูคลาสสิกสุดขั้วแต่ CROSSBONES สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ล้าหลังเทคโนโลยีระบบเบรกและช่วงล่างถูกอัปเกรดให้ขี่ได้มั่นใจขึ้นในชีวิตจริง ระบบความปลอดภัยพื้นฐานแบบสมัยใหม่ถูกใส่มาแบบแนบเนียน โดยไม่ทำลาย feel วินเทจที่แฟนพันธุ์แท้หลงรัก มันคือการผสมระหว่างอดีตและปัจจุบันที่ลงตัวอย่างน่าประหลาด แต่สิ่งที่ทำให้โลกออนไลน์แทบแตก คือ ราคาที่หลุดออกมา หลายแหล่งบอกว่ามันอาจถูกกว่าที่หลายคนคาดไว้มาก เมื่อเทียบกับความแรงภาพลักษณ์และความเป็นตำนานของชื่อ CROSSBONES ถ้าตัวเลขนี้เป็นจริงมันอาจกลายเป็นฮาร์เลย์ที่คุ้มค่าและถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ทันที New Harley-Davidson CROSSBONES สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การคืนชีพของรุ่นหนึ่ง แต่มันคือการประกาศชัดว่าฮาร์เลย์ยังกล้าจะดิบกล้าจะเถื่อนและยังไม่ยอมทิ้งจิตวิญญาณนักขี่ตัวจริง ถ้าคุณคิดถึงฮาร์เลย์แบบเก่าที่แรงหนักและจริงใจรถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยมานาน แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะกลับไปสัมผัสความโหดแบบ CROSSBONES อีกครั้ง